สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดเอาอีกสูตรหนึ่งมาฝากนะคะ นี่เป็นสูตรรูด สิบเก้า ประตูนะคะ ปกติแอดจะเอา ปักสิบล่างปักสิบบนนะคะ แต่รอบนี้ก็จะมีรูด สิบเก้า ประตูเพิ่มมานะคะ รูด สิบเก้า ประตูของ Lotto vip เป็นวัน เป็น ผลของวันที่ สิบเจ็ด เดือนหก หกห้า นะคะ สูตรตั้งแต่รอบที่ สิบ ถึงรอบที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แอดจะนำมาให้ทำให้ดูประมาณนี้นะคะหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ ห้อง Lotto vip นะคะ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ห้องอื่นได้ ลองไป test สูตรดูนะคะ ถ้าเข้าก็ค่อยเริ่มเล่นนะคะอ่าสูตรของแอดที่แอดจะนำมาให้วันนี้ก็คือ ร้อยบนนะคะ ใช้ร้อยบนบวกกับ สิบบนนะคะร้อยบนบวกกับสิบบนนะคะ แล้วก็ นับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ นับเพิ่มหนึ่ง แต้มนะคะทุกคนนับเพิ่มหนึ่งแต้มนะค่ะต่อนะคะเมื่อกี้แอด มีสายเข้านะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะร้อยบนบวกสิบบนนะคะนับเพิ่มหนึ่งแต้มอันนี้ก็คือรอบที่สิบหารอบที่สิบเอ็ดนะคะใช้หกนะคะนี่ หก อันนี้บวกกันนะคะ หก บวกศูนย์ หกบวกศูนย์เท่ากับหกนะคะนับเพิ่มหนึ่งแต้มก็คือหก หกแล้วก็ เจ็ดนะคะหกแล้วก็เจ็ดนะคะนี่ก็คือรูดสิบเก้าประตูแล้วก็ รูดหกกับเจ็ดไปนะคะ รอบที่สิบเอ็ดผลออกแปดเจ็ดเก้าสองศูนย์ แปดเจ็ดเก้าสองศูนย์นะคะเรามีเลขหกกับเลขเจ็ดไหมเลขเจ็ดมีนะคะเข้าตัวนี้นะคะเข้าไปหนึ่งเด้งนะคะ อ่ะรอบต่ออ่ะรอบแรกเราก็เข้าไปแล้วนะคะเราทำอีกรอบนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะแปดนะคะใช้ร้อยบนบวกสิบบนนะคะเท่ากับสิบห้าถ้าได้สิบห้าอย่างนี้เราเอาตัวหลังนะคะ เอาตัวหลังนะคะนับเพิ่มค่ะ ห้า หกนะคะ ห้าหกนะคะเรามาดูรอบที่สิบสองผลออกเก้าหนึ่งห้าแปดห้านะคะห้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสองเด้งนะคะทุกคนอันนี้ได้สองเด้งแอดลืมบอกไปว่าถ้าเราเล่นหนึ่งบาททุนที่เราเล่นสองตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะถ้าเราเล่นหนึ่งตัวหรือว่าเป็นเสี่ยวมันจะอยู่ที่สามสิบแปดบาทแต่สูตรนี้แอดให้เริ่มต้นที่ถ้าเล่นหนึ่งบาทจะอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะแล้วเล่นสองตัว ถ้าเราได้หนึ่งตัวอย่างเงี้ยเราจะได้เก้าสิบบาทนะคะเราจะได้กำไรสิบสี่บาท ถ้าสองเด้งอย่างเงี้ยสองเด้งมันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซึ่งทุนเราอยู่แค่เจ็ดสิบหกบาทเราจะได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาทต่อรอบถ้าสองเด้งนะคะหนึ่งร้อยสี่บาทต่อรอบเลยนะคะ อ่ะอย่างนี้ถ้าสมมติเล่นหนึ่งบาทเนาะอ่ะ เล่นหนึ่งบาท ทุนเจ็ดสิบหก ต่อรอบเนาะ อ่า ได้ถ้าได้นะได้เก้าสิบบาทนะคะจะได้เก้าสิบบาทอย่างรอบนี้แอดเล่นไปเจ็ดสิบหกบาทแอดได้มาเก้าสิบแอดจะบวกที่สิบสี่บาทนะคะอย่างตัวนี้มันเด้งสองเด้งนะคะมันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะรอบละเก้าสิบก็ได้อ่ะคูณสองอะไรเงี้ยมันเด้งสองเด้งก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบทุนแค่เจ็ดสิบหกบาทเราจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาทนะคะเด้งก็คือได้หนึ่งร้อยสี่บาทเลยนะคะอันนี้คือบวกอยู่นะคะเรายังไม่ได้เสียต้นทุนเรานะคะอ่ะ รอบที่สิบสองเหมือนเดิมค่ะ เก้าคือร้อยบนบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบใช้ตัวด้านหลังนะคะคือ ศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่งเรามาดูที่รอบที่สิบสามผลออกสอง แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์เข้านะคะนี่ หนึ่งเด้งก็บวกสิบสี่นะคะ บวกสิบสี่บาท ต่อไป อ่ะรอบที่สิบสามคือสองบวกแปดเท่ากับ สิบนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะใช้เลขศูนย์ด้านหลังนะคะตัดอ่ะตัดเลขหน้าออกนะคะ อ่ะเรามาดูรอบที่สิบสี่ผลออกสอง เก้า หก หนึ่ง ศูนย์นะคะเรารูดศูนย์กับหนึ่งไปนี่นะคะ เข้าล่างนะคะเด้งสองก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยสี่บาทนะคะอันนี้คือเข้าสองเด้งนะคะ อ่ะรอบที่สิบห้าค่ะ ก็เอาสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดใช้เลขหลังเนาะเป็นหนึ่ง สองนะคะหนึ่งกับสอง รอบที่สิบห้าผลออกหก เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า สาม ศูนย์ หกนะคะอ่ะรอบนี้ไม่เข้านะคะไม่เป็นไรหลุดก็ลบเจ็ดสิบหกบาทนะคะ ลบเจ็ดสิบหกบาทไม่เป็นไรนะคะเราก็ถือว่าเรายังได้กำไรอยู่เอาไปต่อนะคะ หกบวกเก้า หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้าใช้ห้าตั้งนะคะนับเพิ่มค่ะห้า หกนะคะเรามาดูรอบที่สิบหก ผลออกเก้า ห้า สาม ห้า สองนะคะห้าเข้านะคะเด้งอีกแล้วค่ะ อ่าเด้งก็บวกไปหนึ่งร้อยสี่บาทนะคะเพราะว่าเข้าสองเด้งนะคะบนล่างนะคะ อ่ารอบที่สิบหกผลออกอ่า อ่า หาสูตรนะคะเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่ใช้ตัวหลังก็คือสี่นับเพิ่มห้านะคะเรามาดูรอบที่สิบเจ็ดนะคะผลออกศูนย์ สอง ห้า ห้า ห้านะคะแสดงว่ารอบนี้เข้าสามเด้งเลยนะคะ สามเด้ง สามเด้งจะเป็นเงินบวกไปอีกเก้าสิบ หนึ่ง เก้า สี่นะคะประมาณนี้นะคะ บวกไปอีกเก้าสิบต่อรอบนะคะได้หนึ่ง เก้า สี่นะคะรอบนี้ต่อไปรอบอ่ะสิบเจ็ด ศูนย์บวกสองเท่ากับ สอง สองก็คือสอง สามนะคะสอง สามรอบที่สิบแปดผลออกห้า ห้า สี่ เก้า สอง สองเข้านี่นะคะเรารูดสอง บวกสิบสี่บาทนะคะ อันนี้แค่เล่นหนึ่งบาทนะคะทุกคนถ้าอยากเล่นห้าบาทสามบาทสี่บาทอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะคะอันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งบาทให้ดูนะคะ อ่าสิบแปด รอบที่สิบแปดนะคะ นี่ รอบที่สิบแปดนะคะใช้ห้านะคะห้าบวกห้าเท่ากับสิบ ใช้เลขด้านหลังศูนย์ หนึ่งนับเพิ่มเนาะ รอบที่สิบเก้าผลออกเจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่งนี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สองเด้งบวกหนึ่ง ศูนย์ สี่บวกดีมากค่ะสูตรนี้อ่ะ สิบเก้า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกใช้เลขหลังหกบวกเพิ่มหก เจ็ด อ่ารอบที่ยี่สิบผลออกศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สามอ่าเจ็ดนี่มีเจ็ด เจ็ดเข้าบวกเท่าไหร่คะบวกสิบสี่บาทเนาะ อ่ารอบที่ยี่สิบ หายรอบที่ยี่สิบเอ็ดเนาะศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ค่ะ สี่นับเพิ่มสี่ ห้า สี่ ห้านะคะรอบที่ยี่สิบเอ็ดผลออกสาม เก้า สอง เก้า สี่นะคะมีสี่นะคะสี่เข้านะคะ บวกไปอีกสิบสี่บาทนะคะทุกคน อ่ะรอบที่ยี่สิบสองนะคะเราจะเอารอบยี่สิบเอ็ดมาหาคือสามบวกเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนะคะใช้เลขหลังคือสองแล้วก็สาม รอบที่ยี่สิบสองผลออกสี่ เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด เก้า สาม แปดนะคะรอบนี้ก็คือสาม สามเข้านะคะบวกไปอีกสิบสี่บาทนะคะอ่ะ รอบที่ยี่สิบสองค่ะ สี่บวกเจ็ดเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง สองนะคะรอบที่ยี่สิบสามผลออกห้า สาม สอง เจ็ด ห้านี่นะสองเข้า สองเข้าบวกอีกสิบสี่บาทค่ะ อ่ะรอบที่ยี่สิบสามมาหารอบยี่สิบสี่ สามบวกอ่ะห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะแปดนับเพิ่มหนึ่งก็คือแปดแล้วก็เก้านะคะรอบที่ยี่สิบสี่ผลออกห้า สอง เก้า แปด หก รอบนี้เด้งนะคะมีแปดแล้วก็มีเก้าอ่านี่นะคะ เข้าซองเด้งก็บวกไปที่หนึ่งร้อยสี่บาทนะคะ เราหลุดแค่หนึ่งรอบอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังเดินดีอยู่อ่ะรอบที่ยี่สิบสี่ค่ะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดค่ะเจ็ด นับเพิ่มหนึ่ง เจ็ด แปด รอบที่ยี่สิบห้าผลออกหนึ่ง หก สี่ หนึ่ง แปด นี่นะคะแปด แปดเข้าค่ะบวกสิบสี่บาท อ่ะรอบที่ยี่สิบห้านะคะหนึ่งบวกหกเนาะหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดนะเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดนะคะรอบที่ยี่สิบหกผลออกเจ็ด สอง สอง สี่ แปดนะคะเจ็ดมาอยู่วิ่งนะคะอยู่ที่หลักร้อยอันนี้ไม่ได้เราเล่นรูดสิบเก้าประตูนะคะ ถ้าใครวิ่งก็ได้นะคะแปดโอเคบวกสิบสี่นะคะ แล้วก็รอบที่ยี่สิบหกทำเหมือนเดิมค่ะหารอบยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสอง เจ็ด แปด เก้า เก้าค่ะเก้านับเพิ่มหนึ่งก็คือเก้าสิบก็คือศูนย์ รอบที่ยี่สิบเจ็ดผลออกศูนย์ หก เก้า หก สาม ศูนย์ หก เก้า หก สามอันนี้ก็คือศูนย์ก็ไปวิ่งอีกแล้วนะคะเก้าอ่ะเก้าได้นะคะเก้าเข้านะคะบวกสิบสี่บาท แสดงว่าทั้งหมด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะสิบเจ็ดรอบใช่ไหมประมาณสิบเจ็ดรอบที่เราเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดรอบที่เราเล่นนี้นะคะเราหลุดแค่หนึ่งรอบนะคะตรงนี้เจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นค่ะ เราหลุดเจ็ดสิบหกบาท นอกนี้ก็คือกำไรเราหมดเลย หลังจากนี้นะคะตรงที่นี่ก็คือเป็นกำไรเราหมดเลยบวกสิบสี่บวกหนึ่งร้อยสี่บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ก็คือกำไรเราทั้งหมดเลยนะคะในสิบเจ็ดรอบนี้นะคะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะคะทุกคนเอาไปเทสดูก่อนที่จะเริ่มเล่นนะคะทุกคน อ่ะวันนี้แอดเอายาวเอาสูตรยาวมาให้เลยนะคะ <laughs> ยาวๆกันไปเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะนำสูตรมาเพิ่มให้อีกนะคะว่าจะเอามาจากห้องไหนอะไรยังไง นะคะทุกคนก็เอาไปปรับใช้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ